ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man Tv Channel นะครับพบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนคลินิกยนต์รัตนบุรีนะครับผม วันนี้นะครับก็มา พบกันอีกเช่นเคยครับกับเครื่องเสียงมือสองราคาถูกนะครับผมตัวนี้มาพบกับนะครับ Behringer นะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับสิบหก Channel นะครับผม นี่นะครับ สิบหก Channel นะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับอ่านะครับรายชื่อเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับผม เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ นะ นะครับ นะครับผมสภาพนะครับตามสภาพนะครับก็ยังถือว่า ยังสวยดีอยู่นะครับ แต่ก็มีรอยถลอกบ้างนะครับอ่าตามการใช้งานนะครับ นะครับ ทำการใช้งานการใช้งานทั่วไปปกตินะครับใช้งาน นะครับได้ทุก ช่องนะครับผม นะมีโหมดนะครับ ต่างๆเยอะแยะนะครับ นะครับผม เอฟเฟกต์นะครับปรับนะครับ เลือกได้นะครับผมเลือกแล้วกดลงไปนะครับให้มันล็อกเอฟเฟกต์นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมี main output นะครับ main output มีแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ jack phone นะครับแล้วก็มี อ่า subgroup นะครับ subgroup ก็คือนะครับตัว bus group ตัวนี้นะครับ แยกมานะครับ ก็จะมี control room นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายกับมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็มี Channel นะครับ Insert นะครับ หนึ่งถึงแปดนะครับ หนึ่งถึงแปดก็ นะครับตามนี้นะครับ หนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า insert นะครับ Channel insert นะครับผม ตัวนี้เป็น Behringer นะครับ ของแท้นะครับผม นะครับ นี่นะครับ Behringer นะครับผม ตัวนี้มีไฟ phantom นะครับจ่ายไมค์ให้อ่าจ่ายไฟให้ไมค์คอนเดนเซอร์ด้วยนะครับผมนี่นะครับ นะ serial number ก็นะครับตัวโค้ดก็ยังอยู่นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่องนะครับผม นี่นะครับ การปรับความถี่ก็ถือว่าละเอียดนะครับ นี่นะครับก็จะมี High มีมีดี อ่า Medium นะครับ Medium แล้วก็มี Frequency ของการปรับนะครับว่าจะเอา อ่า Frequency อยู่ที่กี่เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็มี Low นะครับ มี Low Cut นะครับ แล้วก็มี นะครับ Pre-fader นะครับ ปุ่ม mute นะครับ แล้วก็ ปุ่มแยก bus group นะครับ bus group หนึ่ง bus group สองนะครับ ก็คือนี่นะครับ bus group นะครับเอฟเฟกนะครับ นะครับ การปรับเยอะแยะเลยนะครับผม อ่านะครับ เอฟเฟกนะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า นะครับเอฟเฟกนะครับ นี่นะครับผม นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับหมุนปรับไปนะครับ นี่นะครับ การใช้งานทั่วไปปกติทุกช่องนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามนะครับผมตามข้อมูลด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวลงไว้นะครับผม ตัวนี้จัดไปในราคาเบาๆเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจก็นะครับโทรมาสอบถามทักมาสอบถามนะครับ ในข้อมูลด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟซหรือไลน์นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมต้องลา ทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผม ช่างแมนคลินิกยนต์นะครับ ในช่อง YouTube Man Tv Channel นะครับ เครื่องเสียง มือสองราคาถูกนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ